สวัสดีครับ Monster ครับ
โลกมันกว้างใหญ่เราต้องก้าวไป ไปตรงที่ที่เราต้องการไม่สนสายตาใครว่าไอ้พวกไม่เข้าใจ ชีวิตไม่ได้มีไว้ให้ใคร
Monster ถ้าพูดถึงความหมายของ Monster นะครับเนื่องจาก Monster เป็นโปรเจกต์ที่เราเริ่มตั้งแต่ สิบ ปีที่แล้ว Monster ก็มีการวิวัฒนาการตามอายุของนักดนตรี คือส่วนคือมาจากผมนี่แหละคือ Monster ณตอนนั้นมันคิดมาเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนมีมุมมืดในตัวเอง มีอารมณ์มืดไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งคนไม่ค่อยพูดถึง มันเป็นอารมณ์ที่จะต้องสู้กับตัวเองอะนะประมาณนี้ แต่ผ่านไปสิบปีตอนนี้ Monster ตัวนั้นก็เขี้ยวเล็บก็หายไปเยอะ นะครับตามวัยนะฮะ เราก็เลยคิดว่า Monster ก็วิวัฒนาการเป็น Monster ที่ผ่านชีวิตมาพอสมควรมีประสบการณ์มีอะไรที่อยากจะ สื่อสารกับคนฟัง ให้ผู้ฟังผ่านเป็นเพลง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ซึ่งดนตรีก็จะเป็นเอกลักษณ์และ sound ของ Monster ครับสิบปี แรงก็ตามวัย ก็คือแรงก็สู้วัยรุ่นไม่ได้หรอก แต่จริงๆก็ไม่กลัวนะแต่สิ่งที่ทดแทนมาซึ่งมีประโยชน์มากกว่าที่สุดก็คือ ความคิด และประสบการณ์ เพราะของพวกนี้มันเรียนรู้ไม่ได้มันต้องผ่านชีวิตมาถึงจะถึงถึงจะได้มันมาซึ่งผมคิดว่าประสบการณ์เป็น keyword สำหรับ Monster เพราะว่า นักดนตรีแต่ละคนทุกทั้งวงเนี่ยมัน ประสบการณ์โชคโชคชนครับคือมันเริ่มจาก Lex Galaxy เอ่อเริ่มจากเสียงแหบผม ตามมาด้วยการสูญเสียของเล็ก นะครับทำให้วง ช็อก ไม่มีทิศทาง ก็ต้องใช้เวลาสิบปีกว่าจะมาเจอมามามาหาทิศทางกันใหม่ แต่ว่า เหมือนพี่มอสเคยบอกมาช้ายังดีไม่มานะ <laughs> อาจจะเป็นหนึ่งคำสัญญาที่ผมรับปากไว้กับเล็กไว้ครับอย่างที่สองก็คือจังหวะ สัญชาตญาณบางอย่างมันความลงตัว ความรู้สึกสำคัญมากในการทำเพลงเอ่อ เมื่อทุกคนรู้สึกว่าใช่เราก็ใช่ เราฝึกดนตรีมันคงฝืนไม่ได้นะฝืนได้ไหมยากเหนื่อย
เออเหนื่อยฝืนไม่ได้
เหนื่อยมันจะเล่นเหนื่อยแต่ธรรมชาติเนี่ยมันมันมัน คลิกคำว่าใช่ก็ใช่
จริงๆเนี่ยเราเป็นพี่น้องกันมาตั้งแต่สิบปีที่แล้วแล้วเกินเกินด้วยซ้ำเยอะเยอะกว่านั้นด้วยซ้ำอยู่กันมาตั้งแต่ แรกๆเริ่มเข้าวงการทำงานดนตรีด้วยกันนะซึ่งเรื่องจูนไม่ยากเพราะว่าผมเนี่ยรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยเล่นยังไงมี character ยังไงมีสันดานยังไง
อันนั้นพูดถึงพี่วิทย์ทำไมเนี่ย
นี่ สำคัญมาก
เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันเลยจูนไม่ยากเลยฮะสิ่งนี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปเนี่ย คือสิ่งที่เราต้องคิด คิดว่า เอาอะไรใหม่ๆเข้ามาอยู่ในวงเรื่อง sound design จากคีย์บอร์ด ต่างๆเนี่ยที่จะให้มันอยู่ในเพลงต่อไปเนี่ยให้มันดีขึ้นหรือว่าเพราะขนาดไหนเนี่ยตรงนั้นก็ต้องคิดต่อไป
เพราะเพราะในเมื่อเวลามันยังไม่หยุดเพราะฉะนั้น sound มันก็ต้องมันต้องไม่อยู่กับที่
อืม
sound ดนตรีมันก็ต้อง เปลี่ยนไปปรับตัวไปตามตามตามอายุขัยตามกาลเวลา เป้าหมายของ Monster คือเราตั้งใจจะเป็นวงดนตรี Modern Rock ที่โดดเด่นแตกต่างโดยที่เราเน้น sound คีย์บอร์ดซึ่งวงร็อกจะไม่ได้มีคีย์บอร์ดนะครับ ผู้รับมอบหมายหน้าที่นี้ก็คือ คุณอ้ำนะครับ เดี๋ยวให้คุณ
เป็นโปรดิวเซอร์
ไม่ไม่ใช่ <laughs> เป็นมือคีย์บอร์ดนะครับ
อย่าโยนทุกตำแหน่งมาตรงนี้
<laughs> แค่แค่นี้แค่นี้ <laughs> คือคีย์บอร์ดมันเป็น sound ที่เพราะ เกียร์เข้าใจว่าเกียร์เขาตั้งใจ มีสามีมีคีย์บอร์ด เพราะเสียงผมดุแล้วก็มี power เยอะให้มา balance และบวกกับดนตรีที่เราชอบก็คือแนวแนวดนตรีผู้ใหญ่นิดนึงก็คือถ้าฟังดีๆ sound reference หรืออะไร reference ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ copy เข้ามานะ แต่ว่า sound ที่ชอบก็คือ sound ยู ทู ยุคแรกๆนะครับ โดยเฉพาะง่ายๆ คือลองไปฟัง With or Without You อะไรอะไรประมาณเนี้ยครับ
สำหรับผมเนี่ยทำไมถึงมีคีย์บอร์ดเพราะว่า เอ่อมันจะมี sound ต่างๆที่สามารถเล่าเรื่องเล่าเรื่องเรื่องความเรื่องความหมายของในเนื้อเนื้อเพลงเนี่ยได้มีอรรถรสมากขึ้นมีความหวานมากขึ้นในดนตรีร็อกที่แข็งกระด้างในในบางในบางครั้งบางคราวนะซึ่งบางทีมีเปียโนเพราะๆอะไรเงี้ยฮะซึ่งมันทำให้มีสีสันในในดนตรีร็อก ชัดเจน
คือ character ของดนตรีร็อกปกติแล้วทุกคนก็จะคุ้นชินกับความเป็นกีตาร์ร็อกนำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ด้วยความที่เราอยากจะนำ sound ของ synthesizer หรือว่าพวกเปียโนหรือว่า อี พี เปียโนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมามาตัดความเป็นแบบว่าเมทัลหรือว่าความเป็นอะไรของกีตาร์ซึ่งมันหนักไปมาจัด balance ให้เพื่อจะให้การนำเสนอในบางจุดอย่างจะเป็นช่วง scene ของพี่บอลให้มันชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้อง นำบางอย่างของคีย์บอร์ดอะไรอย่างเงี้ยด้วย character หรือว่าวิธีการเล่นสไตล์มันค่อนข้างแตกต่างจากกีตาร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยมา balance กันได้ ดีพอสมควร
ทำไมถึงชื่อเพลงนี้อะอย่างเงี้ย
อันนี้คนถามผมเยอะมากนะ ผมก็รู้สึกว่าชื่อมันยาวๆ ต้องไปถามเจ้าตุลอ่ะ ผมจำได้ว่า ตุลจะตั้งชื่อเพลงนี้ว่าอะไร อยากจะให้ชื่อมันเข้าหูหน่อย แต่เราก็ต้องให้เกียรติคนแต่งเขาเขาก็เลือกชื่อนี้ ผมจำได้ว่าตอนนั้นตุลกำลังดังเพราะแต่งเพลงไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธออยู่
เออไม่แล้วแกบอกว่าแกบอกว่าเพลงกูก็ยาวๆทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ
เออแล้วใช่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 เฮ้ย กูยัง
ชื่อชื่อวงยังยาวเลย
เออ
เออ
อาป้าเป็นคุณป้า
คุณบอกมึงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เพลงดังกู
เออ ชื่อยาว
ยาวทุกเพลง <laughs> อันนี้ทราบแค่นี้
แบบว่าเพลงนี้ต้องดังแน่
เอ้ยมันพูดอย่างนี้ผมบอกไม่ต้องห่วงฮะเพลงเพลงเพลงนี้มันดังยาวทุกเพลง
ยาวหมดทุกเพลง
อ่ะเมื่อกี้เล่าไปฟังแล้วเล่าให้ฟังแล้วว่าเนื้อเพลงอาจจะสะท้อนมาจากตัวผม แต่ณวันนี้เวลาผ่านไป สังคมก็ผ่านไป ผมอยากเพลงนี้มันผมคิดว่าประยุกต์ใช้ กับได้หลายเหตุการณ์ กับคนที่ต้องการสู้ต้องการคว้าอะไรบางอย่างไว้ ในชีวิตใช่ไหมอยากต้องการทางของตัวเอง
บางคนถึงขนาดว่าเอาเพลงเนี่ยเปิดเวลาตื่นมาแล้วเปิดเพลงนี้ก่อนเลย
คือคือเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจคือ
เพื่อเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นพลัง
คือชีวิตเป็นของเราอะครับ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาคว้ามันไว้นะฮะ คงไม่มีใคร มาทำให้อะนะครับ แล้วก็ ถ้าคิดมากก็ไม่ดีอะครับ บางทีมันต้องไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นนะครับ มันเป็นของเราครับ คว้ามันไว้ครับ มันแต่แค่อย่าทำให้ใครเดือดร้อนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ ชีวิตไม่ได้มีไว้ใครวิจารณ์เป็นเป็นชีวิตของเรา Monster ขอฝาก เอ่อ Monster นะครับ เป็นวงพูดสิ
เป็นวงน้องใหม่
ครับผมแต่ไอ
แต่หน้าแก่เอ้ยหน้าเก่า <laughs> หน้าเก่า
เรา
จุกท้องทางใช่ไหมฝาก
ฝากทุกทางมีอะไรบ้าง
อ่ามีอะไรบ้างครับ
มีจุก Spotify iTunes ช่อง YouTube เรามีหน้า Facebook เรามีหน้า Instagram นะครับ อย่าลืมไปติดตาม เพราะว่าเราอย่างที่บอกเรา มี
อัปเดต
เรามี character ของวงและความชัดเจนมากนะครับ แล้วก็นักดนตรีเราก็ ไม่อยากโม้มากนี่
โลกมันกว้างใหญ่เราต้องก้าวไป ไปตรงที่ที่เราต้องการไม่สนสายตาใครหรอกไอ้พวกไม่เข้าใจ ชีวิตไม่ได้มีไว้ ให้ใครวิจารณ์